เรานะคะเพียงแต่ว่าเป็นชื่อวัดถ้ำผาแด่นนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ให้พวกเราได้มาชมเป็นแลนด์มาร์คที่สวยที่สุดนะคะ
วันนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่เที่ยวของจังหวัดสกลนครนะคะวันนี้นะคะโค้ชตุ๊กตาได้
คน ทั่วไป ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศก็หลั่งไหลมาชมความงดงาม ของสถานที่ตรงนี้
มีกัลยาณมิตรที่ดีคือ
เพราะว่ามาแล้วก็ได้อิ่มบุญ
ชมรมของมสทนะคะมา ปฐมนิเทศที่จังหวัดสกลนครนั่นเองก็เลย
ได้เห็นความสวยได้มีความสุข
พากันมานิทรรศการที่
เนาะได้ทำบุญด้วย ก็เรามาแล้ว
ถ้ำผาแด่นนั่นเองนะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปพระธาตุเชิงชุมนะคะ
เราอยากจะมีส่วน ได้มีโอกาสสร้าง
ใครที่
ได้มีโอกาสถวาย
ยังหาที่เที่ยวไม่ได้หรือเที่ยวใกล้ๆนะคะ
ได้มีโอกาสได้ทำบุญ
มุกดาหารสกลนครนะคะ
ถ้าเผื่อว่ามาแล้วก็มาแค่ได้มาถ่ายภาพ
กาฬสินธุ์นะคะเพื่อนจ๋า
มาแค่ได้มาชมเนาะได้แค่ภาพเท่านั้นนะ
เชิญเรียนเชิญที่ วัดถ้ำผาแด่นมาทำบุญเยอะๆนะคะ
ยังไม่ได้บุญ
เห็นไหมคะ
ได้แค่ภาพสวยๆ
การที่เรา ส่งบุญ
ได้บรรยากาศ
นำบุญแล้วก็นำทางเนี่ยเพื่อนจ๋า
ที่ร่มรื่น ของวัดถ้ำผาแด่นเท่านั้นแต่ยังไม่ได้บุญ
จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ
ถ้าเราเพียงหยิบจับเอาเงินสลึงเงินห้าสิบเงินบาท
ก็เลยโค้ชตุ๊กตาเลยอยากจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยมาเที่ยวมาทำบุญนะคะ
ร่วมกิจกรรมหยอดตู้แต่ละจุด
อ่าแต่ละจุดแต่ละจุดนะคะได้บุญด้วยนะสะสมทีละ
มันถึงจะเป็นบุญกับเรา ยิ่งได้มาต่อยอดนะคะปักที่ต้นเงิน
น้อยทีละน้อยได้เพื่อนจ๋าไม่ต้องบุญเยอะนะคะ
ต้นเงินที่อยู่ด้านหน้า
มีตังเยอะค่อยทำเยอะมีตังน้อยค่อยทำน้อยนะคะเพื่อนจ๋า
ในศาลา อุดมสมบูรณ์นี่ ได้บุญมากด้วยว่าเราได้
เพราะเราทำด้วยจากใจจริงนะคะอุ้ยขนลุกเห็นไหมเพื่อนจ๋าเพราะเราเป็นคน
ทอดถวายผ้าจุลกฐินเราได้เป็นเจ้าภาพทอดถวายผ้าจุลกฐิน
สื่อนำบุญนะคะศาสนาพุทธทุก ๆศาสนาทำได้หมดเลยนะคะ
เราได้เป็นเจ้าภาพสร้างศาลา
เพราะว่าเราจะไม่ว่าไม่แยกศาสนาเนาะเออ
ค่ะพักคอยสายบุญที่อยู่ด้านหน้า เราได้มีโอกาสร่วมสร้างสำนักปฏิบัติธรรมมันเป็นบุญก้อนใหญ่
ถ้ำผาแด่นก็ปรับปรุงนะคะ บรรยากาศสวยงามวันนี้บรรยากาศดีมากเพื่อนๆจ๋า
เราจะได้มีโอกาสสร้างศาลาปฏิบัติธรรมให้คนบุญมานั่งมันหายากไหม
บรรยากาศเป็นใจซะเหลือเกินนะคะขอบคุณคณะอาจารย์นะของมสทจังหวัดอุดรด้วยนะคะที่
หายากมากนะคะเพราะว่าวัดวาเราก็มีแค่ศาลามีแค่พระอุโบสถ
มี ชมรมมีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะเพื่อนจ๋าแล้วเราจะได้มาพบมาเจอกันอีกนะคะ
ไม่มีศาลาปฏิบัติธรรมให้คนมีบุญมานั่ง อบรมธรรมะ
รักกันเหนียวแน่นนะคะแล้วก็
สามวันห้าวันเจ็ดวันเก้าวันเนาะเป็นคอร์สสั้นคอร์สยาว
สืบสานอ่า โรงเรียนมหาลัยนะคะมหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชกันนะคะใครที่สนใจที่จะเรียนแบบ
นะคะเพียงแต่ได้มานั่งแค่ศาลา ไปแค่ถวายภัตตาหารไปแค่ทำบุญ
การเรียนแบบทางไกลงี้ก็ได้นะคะเพื่อนจ๋าเพราะว่าอะไร
ด้วยระยะเวลาเพียงไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมง
เพราะว่าการที่เราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยรู้สึกว่ามันโอ้โหมันภูมิใจเหลือเกินนะเพื่อนจ๋าเพราะเรามาสาย
ค่ะคนบุญนั่งเป็นหลายวันนะคะคนมีศีลเนาะ นั่ง ทำบุญนั่งปฏิบัติธรรมหลายวัน
สายทำบุญนะคะ สายเรียนหนังสือนะคะโดยที่เราแบบ
เราเป็นผู้สร้าง เราเป็นส่วนหนึ่งเนาะเรามีส่วนหนึ่งในการสร้าง
ทำงานไปด้วยทำบุญไปด้วยเรียนหนังสือไปด้วยโอ้โหชีวิตฉันดีดีเหลือเกินนะคะ
เป็นค่าหินค่าทรายค่าปูน
เอาวันนี้โค้ชตุ๊กตาจะลาไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะลงที่ TikTok ให้นะคะ
สิบบาทยี่สิบบาทบาทสองบาทสลึงก็แล้วแต่หยอดลงไปเลยในตู้ที่เราเห็น
Facebook ให้นะคะ ไอจีก็มีนะคะ เพื่อนจ๋าติดตามกันได้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
เราเห็นตู้ไหน ที่เขียนบอกไว้ว่า
ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เราอ่ะ
เชิญทำบุญ ร่วมกิจกรรม
เป็นเพื่อนกันเราต้องสนับสนุน
รีบเร่งเลยค่ะรีบเร่งค่ะ
นำพาบุญสิ่งดีๆต่อกันอ่ะวันนี้โค้ชตุ๊กตาลาไปแล้วสวัสดีจ้า
หยอดลงไปเลย เงินเหรียญก็ได้ เรามีอยู่ในกระเป๋าเศษเงินของเรา อย่าได้เก็บไว้ให้